น้องรักยังบ่มา
กดตรงนี้อ่ะ
ครับให้เห็นคุณย่าด้วย
มีไผมัน
อ่ะ เป็นขั้นตอนการทำปอเปี๊ยะ คุณย่ากำลังห่อ ย่ากำลังห่อปอเปี๊ยะอยู่
เดี๋ยววิน วินรูปหล่อ ใช่ไหม ใช่ไหม เหมือนไม่ค่อยพูดเลยเหมย
วินหล่อไหมครับ วินหล่อไหมครับ
อืม
อุ้ยหล่อนะนี่หล่อหล่อหล่อ
มันเป็นเสียมันแตงโมยังดีเลย
อืม ไม่เอายังไงก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อยู่ในห้องน้ำค่ะ
มันก็เลียนไปเลียนมาอยู่นะเนาะมันย่านคน
มันกินแต่แมงไหม้ มันมันเลยขี่อันขี่เหม็น มันเหมือนอัน อ่ะ
กับแก่มันขี่แต่ห้อง
มันเหมือนอันอันนั่นตายเนาะ เหมือนเหมือนแมงไหม้ตาย
เป็นแนวนั้นนำกับ
เมื่อยละย่านกับแก่
ไม่กลัวตุ๊กแกเลยเหรอ
โอ้จะสุกแล้ว พี่โบจะเอาผ้าข้าวนี้ไหมถ้างั้นพี่ม่อนไปทอดนะ
วันนั้นตุ๊กแกตัวแข็งเตี้ยก็ไม่กลัว
เอา
ฮะ วินกลัวทำไมไม่เห็นน่ากลัวเลย
มันกลัวจะตาย เพราะว่ามันจะกิน
โอ้ ใกล้จะสุกแล้วหอมมาก โอ้โหกำลัง
ไม่เอาไม่อยากกินปอเปี๊ยะ
อุ้ยปอเปี๊ยะคุณย่าอร่อยเด้อ
ไม่เอา เอามันมีน้ำด้วย
ก็น้ำมันพืช เป็นน้ำมันไว้ทอดไง
ใกล้จะสุกแล้ว
อืม
ที่เฮาเฮ็ดลองผิดลองถูกกันล่ะก็ได้
อาบน้ำไปนะ
ดูคุณย่าทำลูกแม่ไม่ห่อมันมันเวลาทอดมันจะแตกแม่ห่อไม่สวย คุณย่าห่อสวยกว่า เออให้คุณย่าห่อคุณย่าเคยห่อขาย แม่เคยเฮ็ดขายบ่
ฮะ
ยายนางก็ห่อเป็นอยู่มันห่อบ่แน่น
เออ <laughs> โอ้ยหมด ตะกี้ไปฮอนนั่นเรามันก็แตกกัน
จ้ะ
ทำมันมันก็เฮ็ดบ่ได้คือกันแหละ
ให้คุณย่าห่อคุณย่าห่อสวย
ไปลองเฮ็ด
โอ้ยบ่ได้ดอกบ่ได้
อืม
คุณย่าห่อสวยกว่า
เอาไปหน้าบ้าน
อ่ะตัดชิมหน่อยจ้า
โอ้สุกแล้วพี่เหมย
โอ้น่ากินจังเลย
มามามาเราไปนั่งชิมปอเปี๊ยะดีกว่า
กินจังเลย อืม